Linear Equation วันนี้นะคะ โจทย์เขาจะให้มา two point ค่ะ แล้วก็จะให้เราเขียนเป็นสมการอยู่ในรูปของ S I ทีเนี้ยเรามาดูกันก่อนว่าอะไรคือ S I S I คือ slope intercept form ค่ะ มันเป็นแบบไหน มันจะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก b นะคะ m คืออะไร m คือ slope ก็คือความชัน เดี๋ยวเราจะไปหากัน แล้ว b คืออะไรล่ะ b คือ y intercept ก็คือจุดตัดแกน y เดี๋ยวครูจะพาทำทุกขั้นตอน แต่ตอนนี้ให้รู้ไว้เป็นเบสิกเป็นคำสั้นๆไว้ก่อน เราจะมาเริ่มกัน เวลาพอหนูเจอคำว่า two point นะคะ step ที่หนึ่งครูจะไล่เป็น step ให้เลย step ที่หนึ่งสิ่งที่หนูจะต้องเลือกคือหนูจะต้องเลือก point ขึ้นมา point ใด point หนึ่งหนูเห็นไหม A กับ B หนูคิดว่าเลขไหนมันน้อยกว่ากัน ในความรู้สึก บางคนบอก point A บางคนบอก point B แล้วแต่เลือกมาหนึ่ง point ค่ะ คุณเลือก point B step ที่หนึ่งนะคะ เลือกมา point เดียวพอแล้ว step ที่สองค่ะ ในการหา equation นะ step ที่สองค่ะ คือการหา slope slope คือความชันนะคะ ทีนี้ถามว่า slope มันมีสูตรอะไร slope มีสูตรด้วย สูตรของ slope คือ y สองลบ y หนึ่งหารด้วย x สองลบ x หนึ่งก็ในเมื่อ point A กับ point B อะค่ะ ครูก็ให้ point A ครูให้ point A นะ point A เป็น point ที่หนึ่ง point B เป็น point ที่สองก็แสดงว่าจริงๆ point หนึ่งก็คือ x หนึ่ง y หนึ่ง point ที่สองคือ x สอง y สองนั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ถ้าโจทย์เราต้องการหา slope ใช่ไหม slope มาจาก y สองหมายความว่าจาก point ที่สองอะค่ะ คือ point B อะ y ตรงกับอะไร y ตรงกับสองอ่า point ของของ A อ่ะมันก็จะเป็น y หนึ่งใช่ไหม แสดงว่าข้อนี้ y สองคือสองตามสูตรลบกับ y หนึ่ง y หนึ่งก็ดูตาม point หนึ่งค่ะ ตรงกับ y คือสี่อ่ะลบกัน หารด้วย x สองก็ดูที่ point สอง x ก็คือค่าของสี่นั่นเอง ลบกับ x ของ point หนึ่งแต่ point หนึ่งมันมีติดลบด้วยนะ เขียนติดลบโดยการใส่วงเล็บให้กับเขานะคะอ่ะทีนี้ไปเคลียร์ข้างบนกันก่อนสองลบสี่ได้ลบสองติดลบด้วยนะ ข้างล่างค่ะหนูเคลียร์ในวงเล็บก่อน ลบเจอลบเป็นบวก ก็สี่บวกหกได้สิบแต่ทีเนี้ยมันสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ให้ทำค่ะ มีลบใช่ไหมติดลบรอเอาไว้ก่อนเป็นแบบนั้น แล้วก็สองกับสิบตัดกันให้เรียบร้อยค่ะสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบแสดงว่าตัว slope ที่ได้คือลบหนึ่งส่วนห้าโอเคไหมคะ step ที่หนึ่งเลือก point step ที่สองหา slope ซึ่งได้ออกมาแล้ว step ที่สามค่ะ หา b เมื่อกี้ b ครูบอกไว้ว่า b คือ y intercept หมายความว่ายังไง b คือ y intercept ก็คือค่าที่จะไปตัดแกน y แต่หายังไงล่ะ หามาจากอย่างนี้ก่อน หนูเขียนตัวเราต้องการอยู่ในรูปของ y เท่ากับ mx บวก b ใช่ไหม ให้หนูเขียน y เท่ากับ mx บวก b ไว้แบบนี้ก่อน step ต่อไปคือการเอา step หนึ่งและ step ที่สองมาแทนค่า หมายความว่ายังไงล่ะ หมายความว่าเดี๋ยวเราเลือก point จาก step ที่หนึ่งเราเลือก point b มาถูกไหมคะ หมายความว่าเดี๋ยว x เราจะแทนด้วยเลขสี่ y เราจะแทนด้วยเลขสอง เขียนลงไปเลยค่ะ y คือเลขสองนะ เลือกมาจาก point step หนึ่งนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะคะ x ของเราคือสี่ แล้วคูณกับ m ใช่ไหม m คือไอตัว slope ที่หนูได้จาก step สองนั่นแหละ ว่ามันคือลบหนึ่งส่วนห้าอ่า อย่างนี้นะคะ และเสร็จแล้วก็คือบวก b ต่อ เห็นไหมเราก็จะได้ b ออกมา ทีนี้ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะขอมาทำตรงนี้ข้างๆ เขียนใหม่ สอง เท่ากับ หนูสังเกตดูว่าฝั่งขวาค่ะ มันคูณกันใช่ไหม เราก็คูณกันตามปกติ เอาลบหนึ่งคูณสี่ได้ลบสี่ส่วนห้า แล้วก็บวก b เอาไว้เหมือนเดิม แสดงว่าตอนนี้เราจะต้องการหาตัวแปร b b มันอยู่ฝั่งขวานะ ให้มันอยู่ฝั่งขวานั่นแหละ ย้ายจากลบสี่ส่วนห้าลบอยู่ย้ายไปบวกค่ะ กลายเป็นสองบวกด้วยสี่ส่วนห้า ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นการทวนในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนพื้นฐาน ทำยังไงล่ะ เติม หนูจำไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเดิมทีสองเขาไม่มีส่วน เติมหนึ่งให้กับเขาค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการหา แอล ซี ดี ก็คือการหาคอรนอนั่นเองของหนึ่งกับห้าคือห้าอยู่แล้ว ทำหนึ่งให้เป็นห้าในการคูณห้า อยู่ๆหนึ่งคูณห้า สองก็ต้องคูณห้าด้วยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น อ่ะ มาเขียนตรงนี้อีก มันก็จะกลายเป็นสองคูณห้าได้สิบส่วนห้า บวกกับสี่ส่วนห้าเท่ากับ b แบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ส่วนมันเท่ากันแล้ว เอาเศษไปบวกกันได้เลย สิบบวกสี่กลายเป็นสิบสี่ส่วนห้าเท่ากับ b ออกมา ได้ b แล้วนะ เสร็จแล้วทำยังไงล่ะ เดี๋ยวครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ อาจากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะคะ ครูจะขอเลื่อนไปอยู่ตรงนี้สักหน่อย โอเค จากตรงนี้ อ่ะ ครูคั่นตรงนี้ก่อน กั้นพื้นที่สักนิดนึง โอ้ โอเค กั้นพื้นที่หน่อย ในเมื่อเราได้ step หนึ่ง step สอง คือเราได้ slope กับ b ออกมาแล้ว step ที่สาม step ที่สี่ค่ะ step ที่สี่ เราก็จะหา S I equation ของเราเราต้องการเป็น y เท่ากับ mx บวก b เนาะในเมื่อตอนนี้หนูได้มาครบหนูจำไว้ว่า y กับ x เขาเป็น variable ที่ต้องคาเขาไว้ค่ะ มี y ใส่ y มี x ใส่ x อย่าไปยุ่งกับเขานะ แต่ slope ที่ได้จาก step ที่สองคือลบหนึ่งส่วนห้าแค่เอามาเขียนวางไว้หน้า x เฉยๆ b คือตัว y intercept ที่ได้จาก step ที่สามคือ สิบสี่ส่วนห้าก็แค่มาเขียนต่อเฉยๆ สิ่งเหล่านี้แหละเราได้ออกมาแล้วว่าสมการก็คือ slope intercept form เขียนสมการให้อยู่ในรูปของ S I ก็จะได้แบบนี้ออกมา แต่ step ที่ห้าค่ะ บางคนแบบเฮ้ย step ที่ห้าคืออะไร step ที่ห้าด้วยความที่โจทย์ข้อนี้หนูสังเกตดูโจทย์นะคะ เขาถามว่าข้อนี้ต้องการทำให้อยู่ในรูปของทั้ง S I แล้วก็ S F S F คืออะไรล่ะ S F คือฟอร์มที่ x กับ y เขาอยู่ข้างเดียวกัน เขาจะเขียนเป็นแบบนี้ค่ะ ax บวก by เท่ากับ c สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้มากกว่า อยู่ตรงที่ว่า x กับ y เขาต้องย้ายมาอยู่ข้างเดียวกัน แต่หนูสังเกตดูจาก step ที่สี่เอ่อตัวสมการเนี่ย y กับ x y กับ x เดี๋ยวครูทำให้เขาเด่นหน่อย y กับ x เห็นไหมเขาอยู่คนละข้าง นั่นคือ S I แต่ถ้าเป็น S F นั้นเนี่ยเอ่อ x กับ y เขาต้องอยู่ข้างเดียวกัน ทำยังไงล่ะ จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะขอลบบางจุดออกไปก่อน ขอลบตรงนี้ อ่า ครูขอลบออกไปละ อ่ะ จากตรงนี้นะคะ แล้วครูก็จะกั้นพื้นที่ทำตรงนี้ลงมานิดนึง โอเค เสร็จแล้วค่ะ เรามาไล่กันต่อว่าจาก step ที่ห้าที่เราควรจะทำต่อคือ เราเอา S I ที่ได้จาก step ที่สี่มาเขียนไว้อีกรอบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนห้า x บวกสิบสี่ส่วนห้าแบบนี้นะ แล้วหนูจำไว้ว่าเอามันเป็นเศษส่วนเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ส่วนให้เรียบร้อยก่อน หลักการเคลียร์ส่วนก็คือมันมันคือส่วนห้าเหมือนกันใช่ไหม เขียนภายใต้ส่วนห้าเดียวกันค่ะ ลบหนึ่งคูณ x ก็คือลบ x นั่นเอง หนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ บวกสิบสี่ ในเมื่อห้ามันหารก็ย้ายขึ้นไปคูณกับ y ค่ะ หารนะ ย้ายขึ้นไปคูณกลายเป็น ห้า y เท่ากับลบ x บวกสิบสี่ หน้าที่ของเราคือทำยังไงให้ x กับ y เขาไปอยู่ข้างเดียวกัน แต่หลักการทำให้สังเกตดูว่า เราจะย้าย x ไปจากขวาไปซ้าย หรือจะย้าย y จากซ้ายไปขวา ให้ดูที่ x เป็นหลัก ให้ดูตัวเลขหน้า x ค่ะ ว่าเขาเป็นบวกหรือเขาเป็นลบ ถ้าเขาเป็นลบ x ไม่ควรจะอยู่ข้างนี้ ควรพยายามทำให้หน้า x เป็น positive เป็นค่าบวก แสดงว่า x อยู่ขวาเป็นลบใช่ไหม ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายซะค่ะ จากลบ x ย้ายไปบวก x แล้วก็พอย้ายเสร็จในเมื่อ x กับ y ก็อยู่ข้างเดียวกัน เอา x ขึ้นก่อน กลายเป็น x บวก ห้า y สิบสี่ ใส่เอาไว้เหมือนเดิม ดูสังเกตนะ สิ่งที่ได้จาก part นี้คือ x กับ y เขาไปอยู่ข้างเดียวกันแล้ว แล้วตัวเลขก็คืออยู่ฝั่งขวาตามปกตินั่นแหละ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าฟอร์มของ SF นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ